สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพทอยู่ที่ทะเลแถบแคทลินนะคะ และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังลงค่ะ โขดหินโผล่เต็มเลย และโขดหินพวกนี้นะคะ ก็จะมีหอยแมลงภู่เกาะอยู่ค่ะ ซึ่งรัฐบาลของนิวซีแลนด์นะคะ อนุญาตให้ประชาชนเก็บหอยแมลงภู่กลับไปทำอาหารเองที่บ้านได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในปริมาณกำหนด แพทคิดว่าน่าจะไม่เกิน 20 ตัวต่อครอบครัวนะคะ เราลองมาดูกันไหมคะว่าหอยแมลงภู่ที่เกาะตามโขดหินที่เนี่ยมีเยอะมีน้อยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ น้องหอยแมลงภู่ นี่ ตัวนี้ก็ซ้อนอยู่ นี่ค่ะ เต็มเลย แต่แพทว่าน้องที่อยู่ตรงเนี้ยน่าจะยังขนาดเล็กลง เล็กๆอยู่ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ อุ้ยน้ำขึ้นมาเลย นี่ค่ะ นี่ ในซอกนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ น้องตรงนี้ก็ตัวขนาดกลางเนาะ อันนี้น้องอยู่ขนาดกลาง แล้วนอกจากหอยแมลงภู่แล้วค่ะ ยังมีสาหร่ายด้วยค่ะ สาหร่ายยักษ์มาก ใหญ่มากเลย แพทไม่รู้ว่ามีคนเอาสาหร่ายแบบนี้ไปทานหรือเปล่านะคะ นู้น อันนู้นเหมือนผมของปีศาจเลย ไหลลงน้ำด้วย แต่แพทว่าสาหร่ายอันเนี้ยค่ะ ที่เห็นอันเนี้ย น่าจะเหนียว น่าจะเหนียวมากจริงๆเลยค่ะ น้องเหมือนยางเลยค่ะ ดึงก็ไม่ออกด้วย นี่มีหอยแมลงภู่ซ่อนอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวแพทลองไปหาหอยแมลงภู่ตรงอื่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ แพทเห็นน้องหอยแมลงภู่ตัวนี้ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเลย เดี๋ยวลองจับน้องขึ้นมาดูก่อนนะคะว่าน้องตัวใหญ่จริงหรือเปล่า โห ตัวใหญ่จริงๆด้วยค่ะ ใหญ่ ใหญ่เท่าฝ่ามือแพทเลย ตัวนี้น่าจะเอาไปกินได้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขอล้างน้องด้วยนะ ตึง นี่ค่ะ ใหญ่มาก และนี่คือหอยแมลงภู่บางส่วนนะคะ ที่แพทเก็บมาได้ค่ะ น้องตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวลองคิดก่อนนะคะว่าจะเอาไปทำอะไรทานดี อาจจะเอาแค่ไปต้มแล้วก็ลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อยู่นิวซีแลนด์เนาะเข้าเมืองหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม <laughs> ลองหาอาหารจากธรรมชาติประหยัดต้นทุนมาทำกินที่บ้านบ้างค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำอะไรแล้วก็จะเขียนเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปเก็บหอยเพิ่มต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย